ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาพูดมาคุยแล้วก็พูดถึงสถานการณ์ ปัจจุบันเกี่ยวกับ วัตถุดิบในการ ผลิตอาหารสัตว์หรือว่าอาหารหมูนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะ เป็นยังไง และแนวโน้มด้านราคาจะเป็นอย่างไร อีกทั้งก็จะมาเปรียบเทียบ ระหว่างหมูที่บริโภคอาหารยังไม่ครบสามสิบกิโลกรัม จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ครับเราก็มาเข้าถึงประเด็นเลย ประเด็นแรกที่ว่า วัตถุดิบนะครับก็มีแนวโน้มมีข่าวคราวออกมาว่า พวกข้าวโพด ก็จะมีการขึ้นราคา นั่นก็หมายถึงว่าอนาคตนะครับ อาหารสำเร็จรูปก็คงจะเป็นที่ จับตามอง น่าจะมีการขยับราคาขึ้นนะครับในทางกลับกัน ราคาหมู ก็ยังนิ่งๆน่าจะยืนกันต่อไป ถึงแม้ว่าพระ นี้จะประกาศขึ้น ทุกภูมิภาคสองบาทบางภาคก็ขึ้นเยอะนะครับ แต่เวลาซื้อจริงๆ เท่าที่ผมทราบมานะครับ กับประสบการณ์ส่วนตัว ก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบ เก้า บาทนะครับในคลิปที่แล้วบอกว่าหกสิบแปดนะครับ ราคาขายจริงแต่ก็ฟลุกนะฮะ เพราะว่าขายได้หกสิบเก้าก็แสดงว่าขึ้นมาอีกบาทหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์จริงที่ ขายอยู่นะครับ คิวต่อไปนี้ไม่ทราบว่าจะขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ คิดว่าน่าจะอยู่เท่าเดิมนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่าหกสิบแปด หกสิบเก้า บาทเหมือนเดิม นั่นก็คือ ราคาขายจริงนะครับ ส่วนราคาประกาศตอนนี้ก็น่าจะยืนยืนกันไป ทีนี้เรามาว่ากันถึงวิธีลดการลดต้นทุนนะครับมันก็มีหลากหลายวิธีผมก็อยากจะให้ท่านใดที่เลี้ยงอยู่นะ โดยเฉพาะชาวบ้านชาวบ้านเลี้ยงแบบ รายย่อยเรานะ ให้กลับไปหวนคิดถึงสมัยก่อนที่พ่อแม่เราเคยเลี้ยงนะครับ ลองเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็เอามาบูรณาการ ลองใช้ดูปรับใช้อยู่ ซึ่งผมก็ปรับใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนชนิดหนึ่งนะครับ แทนที่เราจะ อาศัย อาหารเม็ดสำเร็จรูปอย่างเดียว แล้วก็ไปหาวัตถุดิบ มาผสมอาหารใช้เองบ้างนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าใครมีทุนพอนะครับ เราก็ไปสั่งอาหารเม็ดสำเร็จรูปแบบราคาโรงงานก็คือโดยตรงนะครับ แต่อันนี้จะใช้ทุนเยอะหน่อยจะใช้เงินเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องสั่งทีละเป็นคันรถนะครับ ก็ลงทุนทีละแสนสองแสนนะครับ มันก็เป็นอะไรที่หนักอยู่เอาการสำหรับใครที่ สายป่าน หรือว่ากระเป๋าไม่หนักพอนะครับ สำหรับการลดต้นทุนอีกแบบก็คือใช้แบบโบราณโบราณมาประยุกต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรำอ่อนปลายข้าวเอ้ยนะครับ ผสมกันเข้าไปกับ ปลาป่น ก็เลียนแบบอาหารไม่สำเร็จรูปหมดแหละครับแต่ก็ ใช้ในปริมาณที่พอควร ครับอีกประเด็นในวันหนึ่งนี้ก็คือจะพามาดูว่าหมูที่กำลังบริโภคอาหารได้ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ต่อตัว จะเป็นยังไง ก็นี่รุ่นนี้เลยแหละครับเนี่ยรุ่นนี้ก็ บริโภคอาหารอยู่ ไม่ถึงยี่สิบกิโล ต่อตัวนะครับตั้งแต่หย่านม เพราะว่ารุ่นนี้มันมีสิบสามนะครับโดยเฉพาะคอกนี้มีสิบสามบริโภคไปแล้วเก้ากระสอบ กว่าๆนะครับ ก็จะได้น้ำหนักประมาณนี้แหละครับ สิบ ยี่สิบนะครับ น่าถึงยี่สิบแล้วล่ะเพราะว่ายังไม่ได้จับชั่งดูนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะ ขึ้นเบอร์สอง อีก สามสี่ กระสอบก็จะขึ้นเบอร์สอง โดยปกติแล้วผมก็จะให้กินแค่เบอร์หนึ่งก็คือหนึ่งกระสอบนะครับซึ่งบางเล้าท่านก็ให้กินแค่ครึ่ง กระสอบต่อตัว แต่ผมจะเป็นเลี้ยงหมูแบบ พยายามลดต้นทุน ผมก็เลยต้องให้กินอาหารเบอร์หนึ่งเนี่ยให้ครบหนึ่งกระสอบก่อนแล้วก็เบอร์สองครบ หนึ่งกระสอบต่อตัวผมถึงจะ เริ่มประยุกต์ใช้กับอาหารลดต้นทุน ซึ่งก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วล่ะครับก็ได้ผลดี แต่ผมก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสำหรับสูตรในการ ลดต้นทุนนะครับ หา ได้ง่าย อันไหนง่ายก็เอานั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันหมักยีสต์หรือว่า กากถั่วหมักยีสต์นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งรำอ่อนปลายข้าวพวกนี้ผมก็จะผสม แล้วก็จะให้กินแบบจำกัด แต่ไม่ใช่ว่าจะจำกัดไปหมดนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้ก็เอาเลยครับเต็มที่ ให้เขากินได้อย่างเต็มที่เลย ระวังอย่างเดียวก็คืออย่าให้เขาเบื่ออาหารนะครับ การที่จะไม่ให้เบื่ออาหารก็ ให้บ่อยๆนะครับ ให้บ่อยๆให้ทีละน้อยให้บ่อยๆนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ไว้เต็มเลยนะครับให้ไว้เต็มเลยนี่เบื่ออาหารแน่ๆนะฮะเพราะหมูรุ่นนี้ก็กำลังจะกินนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หย่านมได้ ไม่กี่วันนะครับ เพิ่งจะปรับตัวได้เพิ่งจะมี การ กินที่ดีนะครับ เพราะว่าเอาหย่านมใหม่ๆนี่มันจะไม่ค่อยบริโภคนะฮะมันก็จะ ผอมไป ชะงักไปนิดนึงนะครับชะงักไปพักหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มที่จะกินได้แล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือจะผ่านผ่านพ้น อนุบาล กำลังจะขึ้นประถมนะครับเนี่ยรุ่นนี้ สิบสองตัวเพิ่งหมดอาหารไปหนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งถุง ถุงที่สองเพิ่งเปิดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็คือเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังแล้วก็รับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงหมูเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไป ก็จงสู้ๆนะครับ ลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับ อย่าเห่อ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องตกใจ สู้ได้สู้ไปนะครับ สู้ไม่ไหวก็ถอยบ้าง แต่อย่าหยุดนะครับ ถ้าหยุดแล้วก็คือขาดทุนเลย ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ